ครูนกอยู่ไหนครูนกอยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะ อยู่นี่จ้ะ
สุขสบายดีหรือไร
สุขสบายทั้งกายและใจ
ไป
ไป
ก่อนลา
ก่อนลา
สวัสดี ครูนิ่มอยู่ไหนครูนิ่มอยู่ไหน
อยู่นี่จ้ะ
สุขสบายดีหรือไร
สุขสบายทั้งกายและใจ
ไป
ไป
ก่อน
ก่อนลา
สวัส
สวัสดี
ดีค่
สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
ะเด็กๆและคุณ
่ะ
อ้าว
พ่อคุณแม่ทุกคนค่ะ สัปดาห์นี้ครูนิ่มครูนกและครูแจ๋ว มีกิจกรรมสนุกๆมาให้เด็กๆทำเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนั่นก็คืออะไรนะคะครูนิ่ม
นี่เลยค่ะหุ่นนิ้วมือครอบครัวแสนสุขนั่นเองค่ะ
หุ่นนิ้วมือ
ว้าว
ครูแจ๋วรู้ว่ามีเพลงอยู่เพลงหนึ่งที่เกี่ยวกับครอบครัวนิ้วมือด้วย
เพลงอะไรเหรอคะ
ชื่อเพลงว่า Family Finger
ร้องยังไงนะ
คุณนิ่มกับคุณนกเคยฟังหรือยังคะ
เอ๊ะร้องยังไงนะ
ต้องฟังกับที่ครูแจ๋วเล่าร้องให้ฟังดีกว่าค่ะ
เขาจะสมมติว่า นิ้วโป้งก็คือคุณพ่อ นิ้วชี้เป็นสมาชิกในครอบครัวคือคุณแม่ นิ้วกลางแทนด้วยพี่ชาย นิ้วนางแทนด้วยพี่สาวและนิ้วก้อยแทนด้วยน้องตัวเล็กหรือน้องเบบีนั่นเอง เด็กๆลองขยับนิ้วตามนะคะ
อยากฟังซะแล้วสิ
นิ้วโป้งคืออะไรนะคะ คุณ
คุณพ่อ
พ่
คุณ
ค่
อ
พ่อ
ะ
นิ้วชี้คือ
คุณแม่
นิ้วกลาง
พี่ชายค่ะ
และนิ้วนาง
พี่สาวใช่ไหมคะ
ใช่แล้วนิ้วก้อยล่ะ
น้องตัวเล็ก
น้องเบบีตัวเล็กเลย
ตอนนี้เด็กๆซ่อนนิ้วไว้ข้างหลังก่อนนะ เราก็จะร้องเพลง คุณพ่ออยู่ไหนคุณพ่ออยู่ไหน
อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า
สุขสบายดีหรือไร
สุขสบายทั้งกายและใจ
ไปก่อนลา สวัสดี
อู้
คุณแม่อยู่ไหนคุณแม่อยู่ไหน
อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า
สุขสบายดีหรือไร
สุขสบายทั้งกายและใจ
ไปก่อนลาสวัสดี ต่อไปใครนะ
พี่ชายค่ะ
อ๋อนิ้วอะไรนะ เด็กๆเตรียมไว้ให้ดีนะ
นิ้ว ที่สูงที่สุดนะคะ
อ๋อ ใช่ไหมลองดูนะว่าเด็กๆจะยืดออกมาได้ไหม
นิ้วไหนนะสูงที่สุดอ๋อรู้แล้วรู้แล้วอ่ะ1 2 3
พี่ชายอยู่ไหนพี่ชายอยู่ไหน
อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า
สุขสบายดีหรือไร
สุขสบายทั้งกายและใจ
ไป
ไป
ก่อน
ก่อนลาสวัสดี
หรือไปมีพี่ชายแล้วต้องมีใครอีกนะ
พี่สาวค่ะ
พี่สาวคือนิ้วอะไรจำได้ไหมเอ
นิ้วนี้
่ย
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ออกยากหน่อยนึงนะ
ถัดจากนิ้วกลางคือนิ้วอะไรนะ
นิ้วนางค่ะแต่จะออกยากนิดนึงนะคะ
ใช่ไหม สักพร้อม
เตรียมไว้ค่ะ
1 2 3พี่สาวอยู่ไหนพี่สาวอยู่ไหน
อยู่ไหน อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้าสุขสบายดีหรือไรสุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลาสวัสดี
หรือ
น้องเบบีน้องเบบี
สุดท้ายแล้วครอบครัวนี้มีใครอีกนะ
ตัวเล็กที่สุด
ตัวเล็กที่สุดเลย
น้องน้อยของเราตัวเล็กกระจิ๋วหลิวเลยค่ะ
น้องน้อยอยู่ไหนน้องน้อยอยู่ไหน
อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า
สุขสบายดีหรือไร
สุขสบายทั้งกายและใจ
ไปก่อนลาสวัสดี มาทีนี้เราจะเรียกหาทั้งหมดเลยทั้งหมดนี้มีพ่อแม่พี่ชายพี่สาวและก็น้องเล็กเราเรียกว่า
ครอบครัวค่ะ
ครอบครัว ครอบครัวอยู่ไหนครอบครัวอยู่ไหน
อยู่นี่จ้า อยู่นี่จ้า
สุขสบายดีหรือไร
สุขสบายทั้งกายและใจ ไปก่อนลาสวัสดี
ว้าวตอนนี้เด็กๆก็รู้แล้วว่านิ้วทั้ง5นิ้วของเรามีใครบ้างนะ มีคุณพ่อคุณแม่พี่ชายพี่สาวและน้องตัวเล็กแต่ว่าถ้ามีแต่นิ้วแบบนี้ไม่สนุกใช่ไหมคะคุณนิ่มคุณนก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาพาเด็กๆทำอะไรนะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะ
หุ่นนิ้วมือครอบครัวแสนสุ
พบกับการทำหุ่นนิ้วได้เลยค่ะ
ข
อุปกรณ์อย่างที่หนึ่งนะคะ ก็คือใบงานใบนี้ ให้คุณพ่อคุณแม่ปริ้นออกมานะคะ ให้เด็กๆทำนะคะ อุปกรณ์อย่างที่สองเช่นเคย สีไม้ เราจะใช้สีไม้ในการระบายสีนะคะ พอระบายสีเสร็จเรียบร้อย เราก็จะใช้กรรไกร ตัดเหมือนเดิมนะคะ พอกรรไกรตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีวิธีการโดยใช้กาว ติดที่หุ่นนิ้วของเราที่กระดาษนะคะ เรามาลงมือทำกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนที่1ระบายสีเด็กๆอยากจะเลือกระบายสีตัวไหนก่อนก็ได้นะคะ เลือกระบายสีคุณพ่อก่อนนะ หลังจากที่ระบายสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้กรรไกรตัด วิธีการใช้กรรไกรนะคะ เราก็จะใช้นิ้ว ของเราสอดเข้าไปด้านล่างแบบนี้ แล้วก็หัวแม่มือสอดเข้าไปด้านบน แล้วก็อ้าปากเจ้าจระเข้ปากกว้างแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาตัดกระดาษกันเลย ก็จะได้ ชุดที่หนึ่ง หลังจากที่เราตัดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาพับ ตามรอย รอยที่หนึ่งด้านนี้รอยที่สองตรงนี้นะคะ เราก็จะพับเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะ เป็นแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะทากาวตรงนี้นะคะ แล้วก็จะ ปิดประตู เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ไหนลองเอานิ้วสอดเข้าไปหน่อยสิได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะทากาวตรงนี้เราก็จะเลือก มัดติดได้เลย นี่
นี่สวัสดีค่ะ
เสร็จแล้ว ง่ายไหมคะ แล้วเราก็จะทำตัวอื่นๆเหมือนกันกับตัวนี้ได้เลยค่ะเสร็จแล้วเราก็จะเอาเจ้าหุ่นนิ้วของเรา มาเล่นกันได้เลยจ้า สวัสดีค่ะ